กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนแบล็คกี้อินดี้อีสานครับผม เจ้าบ่เข้าใจดอก เจ้ามันบ่อินดี้กะข่อยมันอินดี้ข่อยบ่คือไผ หลังจากห่างหายไปโดนนะครับก็ขอโทษพ่อแม่พี่น้องสุขทุกคนหลายๆนะครับเพราะว่าผมอยากเวียกอยากงานอยากหลายอย่างแฮงครับแต่ว่าถ้ามีโอกาสว่างๆก็สิได้มาถ่ายให้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งขึ้นมื้อนี้ครับนี่มื้อนี้ครับก็มีบ่มีว่าละอิหยังหลายครับต้มไก่ครับพี่น้องต้มไก่ต้มไก่นี่ ใส่ถุงดำเมื่อคืน <laughs> วันเกิดอยากครับเกิดนี่เชฟของเฮาครับเชฟตุตะณัฐพงศ์นี่
ครับ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมเตรียมของ
บินตรงมาจากสารคามนะฮะ
บินตรงจากสารคามด้วย เวฟแอร์ไลน์ <laughs> แต่ว่าต้มไก่นี้ต้มธรรมดาบ่ได้เด้ครับมันต้องมีของแบบว่าคู่กันนะฮะนี่สำคัญตรงนี้ สิเฮ็ดจังใดแฟนเก่าต้มไก่ใส่ซามางอ นี่ครับสำคัญครับเดี๋ยวให้ต้มไก่ใส่ซากินแซ่บๆครับพี่น้องครับบ่เน้นเนื้อครับเน้นน้ำมา ยินดี
ครับผมดิลูก
ยินดี
ครับผม
ยินดี
ยิ้มยังวันนี้อินดี้ยิ้มยังครับ
ยิ้มยังครับเสียดีครับเสียดี
เจอดี้ร้อน
เสียดีห่อนนะ
อืม
มีทะเล มีใช่หาดทรายส่วนตัวพร้อมอืม
แต่ นี่ไงได้เสียดี้เนี่ยอ่ะ
อืม
เออเสียดี้เล่นซอยไป
หาดทรายส่วนตัวครับ
ดี้ เบิ่งหมดแดง
จ่ายหมดไปเลย จะเชะอุ้ยจะเชะ ครับผม ไก่พร้อมแล้ว
พร้อมที่จะลงหม้อแล้วครับ
อ่า
เราจะท่านในโลกคนอยู่ครับ
ปึ๊บนี้เตรียม
เตรียมเครื่องเลยครับ
เตรียมเครื่องครับ
ขาดอ่าตะไคร้กับข่าครับตอนนี้
ขาตะไคร้คา
นี่ครับคนไม่มีคา
เอ้ยคนบ่มีคาตัวนี้ เดี๋ยวไป ซับให้บ่ยาก ซ้ำตะไคร้กับคาซื้อ นี่คาไก่ๆนี่เอาจากเอาจากต้น
โอ้ยเสียเวลาคั่วเดี๋ยวไม่เตรียมเครื่องก่อนเอาที่เรา
ตะไคร้ไอ้ข่านี่บ่มีหัวเดี๋ยวบ่ บ่มีหัวเดี๋ยวบ่
บนหัว
ย่านตัดขาดปะ
เมื่อมาทานอยู่ขาด
ฮะ ขาดปะ
ขาด
ขนาดค่า ซับเอาขาดได้แท้ยังขาดแกพี่น้อง คนบ่มีขายหรือปะใส่ได้บ่นี่หรือต้องขุดใหม่
ได้อยู่ได้อยู่ได้นิดหน่อยไปเอาอีกนิด
ได้เนาะ เอาอีกเนาะเอาเอาเอาไว้ แก่โตครับแก่โต ปลูกเองครับปลูกเองบ้านๆเฮา
สร้างกับปลูกเองครับ
สร้างปลูกเองครับ
ปลูกโดนไปครับ
ตอนแรกตอนบ่เขาได้ถือกฎหมายก็ อ่าบ่เขาได้ปลูกครับ พอถูกถือกฎหมายปุ๊บมันใหญ่เลยโอ้ยอยู่ลึกตายแมง
งัดทางงัดของเขาเลยล่ะจังหวะนี้
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด งัดทั้งงัด
งัดทั้งงัด
ตะไคร่ก็ได้ใหญ่ๆวะ เมื่อยตายมึงเถอะวะ เมื่อยพี่น้อง หามเอ้ยขุดคาซื้อกันเมื่อย ตะไคร่ครับ ปลูกเองอาจจะบ่ค่อยงามปานใดพี่น้องพยาบาลปลูก มาครับพี่น้องหลบคนไก่ครับพี่น้องมา
บ่เคยเห็นจักเทื่อเลยครับส่วนมากซื้อกิน
ไก่บ่
กะหรี่ครับ
<laughs> เบิ้งครับวิชามือเหล็ก
โอ้
บ่ฮ้อนบ่ฮ้อนครับบ่ฮ้อน วิชามือเหล็ก
กูบ่ออกอ่ะ
เอ้ยอ่อนแอมึงอ่ะอ่อนแอ
ไม่ไม่ปีกมันไง
อืมนี่เบิ้งนี่มึงเบิ้งนี่บ่มีฮ้อน บ่ฮ้อนจักแอะ นี่วิชามือเหล็ก ยังไง โอ้มันของจริงครับพี่น้องแข็ง นี่ครับพี่น้องเอาสิจุ่มจังซี่แล้วก็ไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิหล่อนนะฮะเข้าใจคำว่าหล่อนไหมฮะหล่อนคือเกลี้ยงเกลานะฮะนี่เห็นว่าเขาสิสอนภาษาอีสานภาษาอีสานไม่พร้อมได้ความรู้นะครับพี่น้องครับช่องผมบ่แม่นธรรมดาโอ้ยเหี้ยเข้าตาประมาณนี้นะครับพี่น้องก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับบ่มีหยัง
ปีกออกก่อนครับ มองแข็งๆ
บ่ต้องมีหยังมากมายครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้องเริ่มใส่ได้แล้วนะตะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ร่อนนะฮะ
ยังไม่หล่อนเท่าไหร่นะฮะ
เอาไม่หล่อนเหรอ
หล่อนหล่อนภาษาไทยโอ้ยบ้านนอกบ้านล่อนคนว่า
เอาทำไมออกไปร่อน
โอ้ย สวยงามสวยงาม ต้มไก่ใส่ซากครับพี่น้องไม่ยังครับอยากสดน้ำมาสิกอสิวานะเอาละครับขั้นตอนต่อไปครับพี่น้อง
ลนครับลน เอาคน
ร้อนลน ลนไฟ ลนไฟเห็นยังตะ
ซื่อๆนี่แหละครับ
อ๋อ
อ่าลนไปเพื่อ
เอาขนเล็กๆออก
ใช่ครับผมให้ให้มันใหม่ นี่เห็นไหมเป็นตรงนี้ มันจะไม่เกรียมเข้าไปครับ มันจะได้หล่อนมันจะได้สะอาด
ตา เขาแค่เสื้อ ป่ะปะ ครับพี่น้องครับตอนนี้น้ำก็เดือดพุดๆแล้วนะฮะนี่เพิ่งได้พี่น้องเด้อ บ่ได้เห็นตอนคั่วตอนหยังนะครับพี่น้องย่านติดเหลืองครับ มันสิเห็นไอ้เลือดเห็นหยังนะก็เลยบ่ได้เห็นตอนคั่วนะครับตอนนี้ก็คั่วเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ตั้งหม้อเรียบร้อยแล้วน้ำเดือดพุดๆเลยมาเบิ่งเด้อ นี่ เดือดพุดๆเดือดพุดๆโอ้ย สวยงามพี่น้อง
น้ำเดือดแล้วใส่ไก่นะครับ
ใส่ไก่ได้แค่มอง
ใส่ทอง มิดอิมซิม ไม่เป็นไร
น้ำแดง
ต้มไก่น้ำแดง
น้ำแดงโอ้ย เป็นแซ่บพี่น้องเป็นแซ่บ
อย่าว่า
เสียดีครับ ไอเสียดี อืมเชดี้ เชดี้นะฮะ เชดี้กับย่าของเขานะฮะอันนี้ยาเด้อครับ คลิปก่อนบอกว่าเมียเจ้าที่อ้ายว่าสันบ่เมียนะครับอันนี้ยาเด้อ ยาเด้อ อินดี้สปอนเซอร์ซิลิแลกนะฮะหรือว่าอ่าแพมเพิร์ดนะฮะเขาได้นะฮะ หรือว่านมนะฮะเขาได้ครับผม รับงานครับนี่รับงานแต่หน่อยเลยหรือว่าจะเป็นไหน อาหารหมาก็ได้เด้อครับ ตามมีบนเนาะ บ้านผมรับงานทุกคนครับหมูกรอบๆครับพี่น้องครับอ่ะ ว่าอย่างมันเสียงดังๆเนี้ยมันกรอบๆเนี่ย กรอบๆครับพี่น้องครับกรอบๆ โอเควันหนาสิกรอบไปละได้เวลาปรุงแล้วครับนี่ โอ้แต่ซ้ำนี่ก็เป็นแต่แซ่บเลยจ้ะ
สดเลย
ชิมเบิ้ง
น่าสิมาว่ามันเปรี้ยวหรือเปล่า
โกโก้โกโก้ แต่จริงหามเป่า
เปรี้ยวเปรี้ยวแล้วโอ้ยฮ้อน รสดีนะฮะ ใส่การการระยะเอาโอ้โห ผมคิดว่าไม่เข้มหรอกครับ น้ำปลานะครับผม ใส่จำนวนก่อนเดี๋ยวมันสีเข้ม หอมน้ำปลามากเลย หูสีต้มน้ำปลากินกันแล้วเนาะ
เออมันต้มน้ำปลากินวะแต่สิหอมปลานั่น มา ผมชิมเองครับพี่น้อง
เอาแบบเส้นลังมาตองเป้า
อืมกินน้ำปลา
เค็มแน่นอน
ตัวนัวๆอยู่ดิ
พอดีป่ะ นอนหรือเค็มเอาดีๆเดี๋ยวเติมน้ำก่อน
ออกเค็มๆนิดนึง อ่ะ
เดี๋ยวชิมดูก่อน
เดี๋ยวเขามีเครื่องปรับความอร่อยอยู่
ตัวหอมน้ำปลาแห้งบ่เหม็นได้หอม สำหรับตาลพอดีแค่นี้ พอดี แต่ถ้าเย็นกว่านี้ก็ขอนมอกันนะจะบ่พอดี
อืมน่าจะเข้ม
น่าจะนัวลึกนะฮะ
ระหว่างรอไก่สุกนะครับพี่น้อง ผมจะพาอยากมาเบิ่งทงหน้าแถวบ้านนะฮะนี่อันนี้ทุ่งนาพี่วีรชนนะฮะติดกับบ้านผม นะบ้านผมเห็นปะ ต้นไม้หลายเนี่ยอาจจะแน่บ่เห็นนะพี่น้องนี่เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศทุ่งนาบ้านๆเฮา นี่นะครับพี่น้องบ้านเฮามีแค่นี้ละ ผมมีหยังหลายดอกนะฮะ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงกันไป ไกลบ้านๆนะฮะซื้อมาจากชาวบ้านโลละแปดสิบนะฮะถึกๆด้วยครับพี่น้อง นะฮะ นี่วิธีคนอีสานครับผม โอ้
ทีเด็ดนะฮะ
เดือดเดือด
หมายถึง
อารมณ์กูนี่เดือดแล้ว
เอาเหรอนึกว่าน้ำ คือตอนหน่อยแต่แบบนี้
มันโหด ตับหรือหำเนี่ย
อันนี้เป็นกึ๋นหรือไตเห็นบ่เขาเรียกคือบ่ ของจริงครับของจริง
เฮ้ยนี่ตับ
คนเฮ็ดก็สิได้เปรียบหมู่
เป็นยังครับ
เพราะ เขาจะได้กินก่อนเพื่อน
ปาดกินได้
ไหนครับชิมได้ชิมได้ เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำนะฮะ
ครับผม พี่น้องนี่ที่เด็ดครับ บ่ใส่บ่ใส่ผงชูรสครับ นะธรรมชาติธรรมชาติครับ
หั่นมาเป็นตอน
ไม่ใส่ผงชูรสนะครับ นี่นี่ Smile every day
สับนี่ขาดเลยนะครับ เงียบกิ๊บสมองโบราณเรียแบบรถ
มองไปแล้วตอนนี้ <laughs> กูบ่รับกับบุญหัวละตะ
มีเอเลียนแล้วที่ไทยเออไนเด้ออีหยัง นี่ก็จะเป็นตับนะครับ ตับเราจะหั่น
ตับหมูตับไก่อยากนอนกินตับ
ตับตับ
ตับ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 
ตับ จะโดนลิขสิทธิ์ไหมนี่
เชฟตาเขานี่มากินตับแห้งนะครับพี่น้องดึกๆนี่กินเลย แห้งไปเวลาเพิ่นไปลองรถแห่เนี่ย กินตับเด็กหน่อยเต้นรถแห่
ว่าผมไม่อยาก เราจะชิมก่อนนะครับ
สุดๆอ่ะ
ใส่น้ำปลาก็คือกระแซ่บแล้วก็ข้าวเหนียวหอม
ไปเอาเทต้มไก่ทิม มาครับนี่ ของดี
ใส่ปลาแล้วครับเดี๋ยวสีข้อแห้ง
ขนาดปลาไหลนี่
ดูครับเป็นต้มไก่ที่เน้น เน้นน้ำ
เน้นน้ำ
ไม่ใช่อะไรนะ
จุดประสงค์ชัดเจน ซดน้ำสาเหตุที่ผมซื้อไก่หน่อยไม่เฮ็ดย้อนว่าผมอยากซดน้ำของพี่น้อง <laughs> ก็เลยว่าเออเนื้อจังไดก็กินบ่เหมือนดอก ไก่หน่อยแหละซดน้ำเอาชิมหัวไก่กันนะ ชิมหัวไก่กันนะ อืม อืม เธอชอบไหมผู้ชายแห่นหัวไก่
บอกว่า
อืม เข้มแห้ง
ว่าอร่อย
มักหลายผดอือหือกะ
ของจริง
มักหลายผดวะ อือหือ
กินหมดแล้วคือเหมือน ตายเขาอีก
ของแท้ของแท้
ใส่อะไร
ใบยี่หร่า สิให้เฮ็ดจังใดแฟนเก่าต้มไก่ใส่ซามะงอ ไม่เป่าไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันดาดปากนะฮะ อือหือ อื้อหือตะ มึงใส่น้ำตาลเข้าไปบ่เนี่ย หวานเจี๊ยบ
ว่าแม่นำท่อม
โอ้โห ของดีจริงๆ แถวบ้านบ่เอิ้นชิมดอกใช่ไหม
เป็นไง
<laughs> แดก พี่น้อง บ่ได้โอเวอร์เด้แต่ว่าแบบ ของมันดีดีอะธรรมชาติอะ นี่ละเคินมาสมุนไพรพี่น้อง
เอาละ
ว่าอยากซิมอย่างนั้นสิว่าปวดคอว่ะ โอ้ปานนั้นยังหอนอยู่ อู้ สุดๆอะตะสุดๆเลย อ่า
ไปห่อใส่เอาผักมาใส่ก่อน
ไปมาเอาเลย โอ้โห ไม่ต้องแดกเลยสัตว์มึงถึกด่ามาแท้มึงเฮ็ดของกินไปเล่นอ่ะ
เออ
มึงถึกด่าแท้ มึงเจอ เอฟซี
อืม
ไอ เม่นเป็นพันๆคอมเมนต์แท้มึง
เดี๋ยวดาผมนะครับ โอ้หอมหอมหอม
โอ้ยสุดยอดแล้วตะเขาต้องปรุง
อ่า บ่ฮู้ว่า บ่ฮู้ว่าทางอื่นเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแต่ว่าทางนี้ใส่ใบกะเพรานำนี่ครับ
ชีวิตคนเฮาครับพี่น้อง เกิดมา มันต้องพ้อปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมาย ปัญหาที่เข้ามาในชีวิตเฮาอ่ะ มันสิเป็นประสบการณ์เฮ็ดให้เฮาเข้มแข็งนะครับเพราะฉะนั้นเฮาอย่าท้อ คิดไว้ง่ายๆครับสิ่งสิ่งเดียวสิเฮ็ดให้เฮาเดินหน้าต่อไปได้ก็คือการ ปลงครับนี่ผมสิปลงให้เบิ่ง นี่ ปลงแล้วบ่แม่นปลงธรรมดาปลงหม้อปลงหม้อต้มไก่พร้อม <laughs> โอเคครับพี่น้องตอนนี้ต้มไก่ใส่ซาเฮาก็พร้อมแล้วนะฮะนี่ เซตะยกมาแล้วครับ นี่ควันหินหิน
เกือบความ อันนี้บกไปแล้วนะตักให้พ่อใหญ่มานไปแล้วนะครับ
ตักไม่มานแล้วไม่มานสุดน้ำหมดแล้วล็อตหนึ่ง ตะกี้มันเคยเป็นถาดเขามานะครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้มันกลับใจแล้วก็เลยให้โอกาสมันนะ
อ๋อ รีไซเคิลนะครับ
คนเฮาต้องให้โอกาสกัน
เมื่อกี้หลับบ่มีตอนเรียนนี่มีแต่น้ำ
เออนี่แหละสำคัญเหมือนกัน
ของจริง
เอ้ย
อุ้ย
สุดๆ มาครับพี่น้องนำครับผมอ่า เอาเลยเอาเลย เอาเลยตาเอาเลยครับไป
แก้วนี้เลยครับ
นี่ไม่เอาเปิดแก้ว
ยืมข้าวนะฮะ โอ้ไปส่วนของจะเป็นยินเร็ว ไปชกถามว่า นี่แม่ต้องเป่าไหมนัดกันหรือเปล่า บ้าบ้า
ของแท้อีหลีพี่น้อง เออบ่ บอกเลยว่า สุดๆอ่ะ
ดูเนี่ยครับแซ่บแบบ
เมาไอ้เหี้ย
คลิปนี้ถ้า ครูเอได้ดูอยู่นะครับคิดถึงครูเอนะครับ
เป็นแต่ครูเอและครูมดนะครับ
อืม อืม
ปะเออ แสบขดพ่อขดแม่งเถอะวะ เบิ่งครับพี่น้อง แต่ละจาน
แต่ไม่ค่อยมีกระดูกนะครับซดน้ำอย่างเดียว
เบิ่งน้ำ
จากเต็มสวยเนาะเต็มมัน
จากเต็มกระมัง เนาะ โอ้ยใส่ไม่ดี จับตะไนโอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณสำนี้นะครับห่างหายไปโดนนะครับแต่ว่าไม่อยากให้มันเงียบครับของว่างก็เลยเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งนะครับพอดีอยากกินต้มไก่ใส่ซ่าน้ำก็เลยเดี๋ยวถ่ายคลิปน้ำนะครับพี่น้อง อืม เป็นไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ ให้ช่องอินดี้อีสานด้วยนะครับอย่าหนีอย่าหายกันนะครับเดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปลงเรื่อยๆนะครับช่วงว่างๆเดี๋ยวผมเฮ็ดคลิปลงเรื่อยๆแน่นอนสัญญาครับพี่น้องครับแต่ไหนก็ติดตามกันได้เรื่อยติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ เจ้าบ่เข้าใจดอก เจ้ามันบ่อินดี้กะข่อยมันอินดี้ข่อยบ่คือไผ